สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อกันนะครับ การใช้คำสั่งในการเขียนรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ด้วยคำสั่ง Rectangle นะครับ แต่คราวนี้นะครับ เราจะมา สร้างรูปสี่เหลี่ยม มุมตัดนะครับ หรือ Chamfer นะครับ ตามตัวอย่างหรือตามแบบฝึกหัดข้อที่ 4.2 นะครับ ที่มีขนาดเท่าเดิมนะครับ ก็คือ 160 กับ 180แต่คราวนี้นะครับเราจะมา ป้อน ขนาด ให้สี่เหลี่ยมอยู่ใน quadrant ที่ 2 มั่งนะครับ คือจะคลิกที่มุมบนด้านซ้ายก่อน แล้วก็ให้เกิดรูปสี่เหลี่ยมมุมตัดที่ว่าเนี่ยนะครับ ลงด้านล่างนะครับ คือ quadrant ที่ 2 ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วก็คือ ถ้านาฬิกาดูนาฬิกาก็อยู่ในตั้งแต่เลข 3 ถึงเลข 6 นะครับ อยู่ในสี่เหลี่ยมจะเกิดตรงนั้นนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ให้นำเมาส์ไปคลิกที่คำสั่ง Rectangle นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกก่อนนะครับ ว่าจะสร้างรูปสี่เหลี่ยม เป็นแบบไหนนะครับ ในที่นี้นะครับ ก็คือ Chamfer ให้พิมพ์ตัว C กด Enter นะครับ จากนั้นนะครับให้ป้อนขนาดนะครับ ที่จะ เป็น เริ่มจากมุมนะครับ ที่จะหักออกไปจากมุมนะครับ ก็คือ 15 นะครับ x 15 y ก็ 15 นะครับ ก็ป้อน 15 ลงไปนะครับ จากนั้นก็ป้อน 15 อีกครั้งหนึ่งครับ หรือไม่ต้องป้อนก็ได้นะครับ เพราะว่า 15 อยู่นี่แล้วนะครับ ป้อน 15 2 ครั้งนะครับ จากนั้นครับก็เข้าสู่ การสร้างสี่เหลี่ยมปกติทั่วไปนะครับ ก็คือคลิกเมาส์อย่างที่บอกนะครับ ผมจะคลิกบริเวณตรงนี้นะครับ ให้มันเกิดสี่เหลี่ยมลงด้านล่างนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นป้อนครับ at นะครับ ป้อนเหมือนเดิมครับ at x ไม่ได้เป็นลบนะครับ เพราะว่า x ยังมาด้านขวาอยู่ เพราะฉะนั้น x ยังเหมือนเดิมคือ 160 เป็นบวกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนคอมมานะครับ ส่วน y นะครับ y เนื่องจาก y ลงด้านล่างนะครับงั้น y ต้องติดลบนะครับ ลบ180 นะครับ ตามนี้นะครับ กด enter ครับ ลองวัดระยะดูนะครับ ระยะจะเท่าเดิมนะครับ แต่ สิ่งที่ได้ก็คือได้สี่เหลี่ยมมุมตัด นะครับ ที่มีระยะเข้ามา 15 นะครับ x 15 y ก็ 15 โดนตัดออกไปนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ